ย่างไปนำกับเบิ่งไปดอกไม้ไปนำเด้อค่ะเพื่อน เนี่ยค่ะเป็นดอกไม้ที่ว่า ชอบมากๆเลยเขาเอิ้นว่าดอก เดซี่ค่ะเพื่อนมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดให้ดอกเขาแก่สุจะมาเก็บพันธุ์ค่ะสุจะไปปล่อยไว้ข้างๆบ้านสุนี่ เดี๋ยวรอให้เขาแก่ก่อนเขาสวยมากๆสุชอบมากเลย เดี๋ยวไปเบิ่งต่อเนาะค่ะ ผักชีฝรั่งก็ขึ้นหลายหลายๆพี่น้องเอ้ย สะออนแหม แต่ว่าเจ้าของก็ยังบ่ได้รู้จักวิธีการกินปานใดค่ะเพื่อน นี่ก็ดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวจะพาชมดอกไม้เดซี่อีกค่ะเพื่อนสุ ชอบมากๆร่มรื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนติดถนนนะคะ ย่างไปข้างหน้าก็จะเป็นข้าว ของซูช้อปปิ้งนี่ก็แมคโดนัลด์ค่ะเพื่อน หมองนี่ก็จะเป็นหมองทางย่างเนาะค่ะเนาะ ให้ทุกคนแบบในย่างริมข้างถนนเดี๋ยวซูจะพามาเบิ่งดอกเดซี่เพื่อนเขาขึ้นเองตามธรรมชาติขับรถผ่านมาเนี่ยซูเห็น โอ้ยซูอยากมาย่างมากเลยแต่ซูบ่มีโอกาสไงเพราะว่าซูทำงาน นี่ค่ะเพื่อนเห็นบ่ เขาขึ้นเองตามธรรมชาติดกมากๆเลย นี่ มีผึ้งกำลังตอมเลย เดี๋ยวรออีกจักหน่อยก่อนค่ะเพื่อนรอให้เขาแบบว่า เนาะ โอ้ยเพื่อนฟินกับดอกไม้ เป็นดอกไม้ที่สวยมากๆขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ดอกเดซี่ นี่ค่ะ สุดท้ายดอกไม้รถมาจอด แนมเบิ่งสูแซวเลย <laughs> โอ้ยบ่อยากจะเว้าค่ะเพื่อน นี่ไง เต็มเลยนี่ ต้นเอ็นยืดตัวผู้ค่ะเพื่อนนี่ต้นเอ็นยืดตัวผู้เบิ่ง เต็มเลยค่ะเพื่อน ห่วยเดี๋ยวสิได้เอาไป สิเก็บไปสักกำมือนึงเนาะค่ะเพื่อนจะเอาไป หั่นตากแดดลองดื่มเป็นที่เบิ่ง เพราะว่าสุเห็นช่องอีกช่องนึงค่ะเพิ่นเฮ็ดแบบนั้นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว นี่เด้อค่ะเพื่อนต้นใบเอ็นยืดเนาะ แม่นโพดแล้วนี่เห็นบ่ ใบเขาจะเป็นมีลักษณะแบบนี้ซูบ่รู้ว่ามันแก่เกินไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวสุจะลองเก็บไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งก็ย่างกายย่างไปย่างมาอยู่ สุว่าแม่นแหละเพราะว่าสุเฮ็ดหลายอยู่ มันแก่เกินไปหรือเปล่าแต่ว่าอันแก่ๆนี่ก็น่าจะ เก็บได้อยู่นะ เดี๋ยวลองเก็บไปเบิ่งเดี๋ยวไปเก็บมังคุดอีกค่ะเพื่อน มาเด้อค่ะเพื่อนเดี๋ยวจะมาเก็บนี่ หาเก็บใบอ่อนๆเขา เก็บไปลองเบิ่ง บ่ได้เก็บไปหลายดอกค่ะเพื่อนจะลองเอาไปลองชิมเบิ่งกิน เอาไปตากแดดให้เป็นเหมือนน้ำที่เนาะค่ะเนาะเก็บไปล้างทำความสะอาดดีๆ เยอะมากๆเลยนี่ ถ้าเขาขึ้นเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มเลยค่ะเพื่อนนี่เห็นบ่ เอาไปทดลองเบิ่งจะแก้วสองแก้วเนาะค่ะเนาะ เขาว่ามันมีประโยชน์มากมายมหาศาลปวดหลังปวดเอวแฮ่งเฮ็ดงานหลายๆอยู่อะค่ะเพื่อนนี่ เพื่อบางเทื่อเส้นมันยึด <laughs> มันหยังก็จะได้แบบ ซอยได้บ้างเพื่อบางทีมันเส้นมันคลายบ้างจั่งซี้ไง เดี๋ยวรอบหน้ามาสุก็จะ ฮู้ว่ามันมีหม้องใดเนาะอันนี้มันน่าจะเป็นตัวผู้นะตัวแม่สุยังบ่ได้เห็น ตัวแม่บ่รู้ว่าอยู่ไสบ้างมันต้องปั่นจักรยานหาเบิ่งอะค่ะเพื่อน เนี่ย เยอะแยะเลย โอ้ยยิ่งหม้องนู้นยิ่งเยอะเลยค่ะเพื่อนเห็นบ่ เนี่ย นี่เลย ยิ่งเก็บยิ่งเยอะ บ่ได้เอาถุงมานำล่ะเพื่อนๆนี่ แม่นบ่เพื่อนๆนี่ นี่ก็แม่นนะแม่นต้นใหญ่เขาอยู่นะ อุ้ย เก็บเพลินเลยแบบนี้ ต้นตัวผู้เขาเนาะ ต้นนี้โคตรดกเลยอ่ะ กูคิดว่านะ เบิ่งใบเขาก็รู้แล้วอู้ต้นนี้งามต้นนี้งามมากเลยค่ะเพื่อนนี่ ใบเขาโคตรดกเลย ต้นเดียวนี่ก็เหลือเฟือเลยอ่ะ มันยังอ่อนอยู่เลยเนี่ย นี่เนาะ อยากได้ใบใหญ่ๆตัวเมียนะใบใหญ่ๆเอามาเฮ็ดไปน้ำยานาง ยิ่งเก็บยิ่งมันเพราะเป็นยิ่งเก็บยิ่งหลายไง <laughs> นี่เพื่อน ไหนล่ะ นี่ไง ยิ่งเก็บยิ่งเยอะมันก็เลยเพลิน เพราะว่าบางต้นเขากำลังแบบ อ่อนๆไง นี่ค่ะเพื่อนเห็นบ่ นี่เลย ได้สัก2 กำก็พอละค่ะเพื่อนนี่ เดี๋ยวจะพาไปตากแดดเนาะค่ะเนาะไป เนี่ย ต้นเขา นี่กลุ่มหนึ่งค่ะเพื่อน นี่ก็แม่นนี่ ขึ้นหลายแห้ง ช่วงดื่มสัก 2-3 มื้อนี่ลองเบิ่ง เขาจะเป็นจั่งใด อ่ะ ส่ำนี้พอก่อนเด้อค่ะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวจะได้ไปลอง หั่นเบิ่ง ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็จะหั่น ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะเพื่อนเห็นบ่ กำหนึ่งอยู่ เอาไปลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะเอาไป หั่นล้างทำความสะอาดดีๆแล้วก็หั่น ฝอยตากแดดสักหน่อยแล้วก็ลองมาเฮ็ด เป็นที่ชิมเบิ่ง อยากลองมากเลย มันต้องศึกษาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสุก็มั่นใจเพราะว่าสุเห็นมาหลายคลิปแล้วค่ะนี่คือการเก็บครั้งแรกของสุเนาะค่ะเนาะนี่ ก็พอได้อยู่จักกำหนึ่ง แล้วก็ ลองชิมเบิ่งเฮ็ดงานหลายเพิ่มเทื่อมันซอยได้อีหลีเพราะว่ามันเป็นยา เนาะต้นเอ็นยืดสมเขาเอิ้นว่าต้นเอ็นยืดอยู่มันจะมีเส้นด้านหลังมันนี่เห็นบ่หั่นเพื่อนเส้นด้านหลังเขาเนาะ รสชาติเขาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองเบิ่ง มีแต่คนแนมเพื่อนๆเอ้ย ย่างกายมาถ่ายวิดีโอนำ แต่คนแนม พืชผักมีหลายโพด ว่าแต่เฮาศึกษา แล้วมีโอกาสจะลองซื้อหนังสือเกี่ยวกับพวก ผัก ต่างๆพวก ใบต่างๆอย่างที่ว่ามันกินได้แน่นี่จะมาศึกษาเบิ่งจะได้มีความมั่นใจขึ้นเนาะค่ะเนาะ ย่างไปตาก็มองไปเด้เผื่อมันมีผักที่เจ้าของหูจัก <laughs> มันต้องไปเก็บอยู่ข้างนอกพุ่นเพื่อน สูบ่มีเวลา แฟนสูก็ทำงานสูก็มีมื้อหยุดมื้อเดียวจั่งซี้สูก็บ่ค่อย กล้าไปผู้เดียวปานใด เพราะว่า ย้านบ่มีความมั่นใจเว้าง่ายๆซะแต่มีคนไปนำมันก็ยังมั่นใจ กล้าเฮ็ดนั่นก็เฮ็ดนี่ จักรยานก็มีถ้าจะปั่นน่ะ กะอุ๊ย ต้นเอ็นยืดนี่มันขึ้นไปทั่วเลยนะเพื่อนๆจะว่าไปแล้วน่ะขึ้นในหญ้าสนามอ่ะ ขึ้นในหญ้าสนามทั่วไปเลยนะตัวผู้ส่วนมากตัวผู้เขาจะขึ้นในหญ้าสนามตัวแม่เขาจะขึ้นแบบ อันนี้เนี่ยจักหน่อยตัวแม่สุกอะเห็นปะปลายแต่ตัวผู้นี่หลายแห้งเพื่อนๆ ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวปะ เข้าบ้านเดี๋ยวไป หั่นอันนี้กันเลย